พบกับเจาะลึกเรื่องหลอน วันนี้มากับตำนานผีปอบ ผีทางภาคอีสาน ซึ่ง อี พี ที่หนึ่ง เราพูดถึงผีกะ ผีตำนานของภาคเหนือกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหลอนกับตำนานผีปอบความเชื่อของภาคอีสานกันครับ ผีปอบมักเกิดขึ้นกับผู้ที่มีวิชาทางไสยศาสตร์และมีมนต์ดำที่แก่งกล้า สามารถใช้วิชาเหล่านั้นเพื่อไปทำร้ายผู้อื่นให้ถึงแก่ความตายได้ อาทิ การทำเสน่ห์ยาแฝก การเสกหนังควายเข้าท้อง การเสกตะปูเข้าท้อง หรือการใช้มนตราเพื่อบังคับภูตผีวิญญาณให้เข้าไปสิง หรือกระทำในสิ่งที่ตนต้องการ เรื่องราวของผีปอบนั้นถูกเล่าขานกันเป็นเวลานาน และได้มีการถ่ายทอดเรื่องราวของผีปอบรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นละครหรือภาพยนตร์ ซึ่งมีความแตกต่างกันไป แต่ในวันนี้เราจะพามารู้จักเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมาของผีปอบเกิดขึ้นได้อย่างไร พระพุทธเจ้าได้ทรงระบุว่า วิชาที่เป็นไสยศาสตร์เวทมนต์ดำเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเดรัจฉานวิชา ทำให้ผู้ที่มีอาคมจะต้องมีข้อห้าม หรือข้อปฏิบัติกำกับอยู่เสมอ แล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดการละเมิดในข้อห้ามดังกล่าวโดยเด็ดขาด หากมีการละเมิดหรือกระทำความผิดในข้อปฏิบัติ ชาวอีสานจะเรียกว่า คะลำ หรือผิดครู ซึ่งก่อให้เกิดโทษหนัก วิญญาณของบรมครูจะลงโทษคนที่ละเมิดข้อปฏิบัติ โดยการสั่งให้ไปเป็นปอบ หรืออาจมองได้ในอีกแง่หนึ่ง ผู้ที่จะกลายเป็นปอบได้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่ใช้วิชาอาคมอย่างหนัก และใช้ไสยเวทดังกล่าวไปทำร้ายผู้อื่น อย่างไม่เกรงกลัวต่อบาป ตลอดจนการกระทำกรรมชั่วเป็นอาจิน ตลอดจนการกระทำ ตลอดจนการกระทำกรรมชั่วเป็นอาจิน จนกระทั่งของไสยเวทย้อนกลับเข้ามาทำร้ายตนเอง จนกลายเป็นผีปอบในที่สุด ลักษณะของผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิง โดยจะมีลักษณะอาการที่แตกต่างกันไป บางคนอาจแสดงลักษณะอาการก้าวร้าว ดุร้าย บางคนอาจนอนซมคล้ายกับเป็นผู้ป่วยหนัก แต่บางคนก็อาจจะร่ำไห้ รำพึงรำพันไปต่างๆนานา ลักษณะอีกหนึ่งอย่างที่เราสามารถพบเห็นได้อยู่ทั่วไปคือ ผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิง จะมักเรียกอาหารที่สุกๆดิบๆอาทิเช่น ตับหมู ตับไก่ เวลาที่กินก็จะมูมาม แสดงความตะกละตะกลามออกมา และกินจุได้มากกว่าผิดปกติ ซึ่งเมื่อญาติพี่น้องที่รู้ว่ามีคนป่วยนั้นกำลังถูกผีปอบเข้าสิง ก็จะมักไปตามหมอผีให้มาช่วยขับไล่ ซึ่งจุดกำเนิดของผีปอบตามความเชื่อของคนอีสาน ว่ากันว่าผีปอบเป็นคนโบราณ หรือคนในยุคปัจจุบันนี้พบกันนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นวิญญาณผีปอบที่เกิดจากคนที่เรียนวิชา ที่ตายไปแล้วเป็นส่วนใหญ่ เมื่อตนมีชีวิตอยู่ยึดติด ยึดมั่นในวิชาอย่างไร พอตายจากโลกนี้ไป ก็ยังเป็นเช่นนั้น เช่น ยังอยากกินเนื้อดิบๆ เครื่องในสดๆ ก็เลยหาวิธีเข้าสิงคนเพื่ออาศัยร่างเหล่านั้น ในการหากินของดิบๆ สดๆ ต่อไป เราได้รู้ประวัติความเป็นมาของผีปอบกันแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ ถึงแม้ว่าในยุคสมัยนี้ จะไม่ค่อยได้เห็นพิธีการไล่ผีปอบกันสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพิธีกรรมเหล่านี้จะหายไปจากสังคม สิ่งที่เราได้คือการใช้ชีวิตอยู่ในความสุจริต ความคิดดี ทำดี และก็อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานกันด้วยนะครับ เราจะได้อยู่รอดปลอดภัย ไม่มีอันตรายใดๆมาทำร้ายเราได้ ในค่ำคืนนี้ เจาะลึกเรื่องหลอน ก็ขอบคุณ ผู้รับชม รับฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ